ในเรื่องกุศล อกุศลเนี่ยท่านก็ตรัสไว้หลายนัยยะ นะอย่างนัยยะพื้นๆก็เรื่องของ กุศลกรรมบท10กับอกุศลกรรมบท10นี้ก็ได้นะ การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่ม ไม่พูด ยุยงให้เขาแตกกัน ไม่อยากใช้คำว่าส่อเสียด เดี๋ยวงง นะ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิอันเนี้ยนะ อันนี้ถ้าเราทำได้ก็เป็นฝั่งกุศลนะ อกุศลกรรมบท10ก็ฝั่งตรงข้ามนะ การฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ก็ไล่ไป ก็ อีกนัยยะหนึ่ง กุศลที่แท้จริงก็คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ อกุศลที่แท้จริงก็คือตัวนิวรณ์ห้า ให้เรารู้ว่านิวรณ์ห้าเป็นอกุศลอกุศลาสี นะ ถ้าเราต้องการสร้างกุศลเราก็มาเจริญสติปัฏฐานสี่ นะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก กิจที่ควรทำไม่ควรทำเนี่ยก็ นัยยะเยอะมากนะหยิบตรงไหนก็ถูกหมดนะ นะ มรรคมีองค์8ก็ได้นะมรรค8ก็เป็นกิจที่ควรทำนะ ในทางตรงข้ามมิจฉามรรคก็ไม่ควรทำนะ แต่ในเรื่องของศีลนะ ในเรื่องของศีลแล้วก็วางเรื่องศีลห้าเป็นหลัก การสร้างประโยชน์เนี่ย นะ ถ้าจะยังประโยชน์ผู้อื่นเนี่ย วิธีหนึ่งก็คือให้เขามีโสตาปัญญังคสี่ การสงเคราะห์คนการยังประโยชน์ให้คนนะ เราสงเคราะห์เขาด้วย โสตาปัญญังคสี่ ให้เขาเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และเขามี ศีลนั้นเป็นที่รักของอริยะ คือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยก็คือตัวศีลห้าเป็นเกณฑ์นะ ถ้าเราจะสรุปรวมลงเนี่ยอย่างมรรคมีองค์8ก็จะ ลงมาที่สมถวิปัสสนาหรืออานาปานสติ ดังนั้นถ้าเราเจริญอานาปานสติเนี่ย องค์ธรรมทุกอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นครบถ้วน เราก็ไม่ต้องไป วิ่งไล่ในทุกองค์ธรรมก็ได้นะ เราอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพียงอย่างเดียว สติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8ก็เกิดขึ้นครบถ้วน แล้วก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อนิพพาน